สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เสนอ
ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ก็มีความสุขมาเปลี่ยนโลกนี้ให้นุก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 ให้ใจเบิกบานจนเกินหน้าเกินตา สุด หันษา ด้วยกันนะเธอนะสุดหันษาและเธอจะไปด้วยกันไหมอยู่ด้วยกันรอยยิ้มไม่มีหมดนี่แหละคืองานของฉัน สุขสุขสุข
สุข ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนฝากรอยรัด
ว้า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  โอ้ยมาแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยมาแล้ว นี่เธอเธอเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูหน่อย ปล่อยเปิดประตูไงเรา มาแล้ว กลัวแล้วไว้ชีวิตฉันเถอะ
เธอ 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 โอ้ยเป็นอะไร ฝันร้ายเหรอ
ใช่ใช่ฝันร้าย
โอ้
ฉันทำเธอตื่นเหรอ โทษทีนะโทษทีนอนต่อเถอะ
โอ้ง่วงนอนจัง
เอ็งคิดว่าไงล่ะ
ฝันเห็นงู
อืม
ฝันเห็นงู
อืม
เอ๊ะรู้ว่าเอ็งจะเจอเนื้อคู่แล้วงานนี้
เอ็งนี่ก็ตลกนะแกจนจะลงลงอยู่แล้วจะไปเจอเนื้อคู่ที่ไหนกันอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยก็โบราณเขาว่าถ้าฝันเห็นงูรัดน่ะแปลว่าจะเจอเนื้อคู่ดีนะ
ของข้าไม่ใช่แค่รัดอย่างเดียวนะมันจะกินข้าด้วยแล้วอีกอย่างนะเนื้อคู่ของข้าก็อยู่ที่บ้านข้านั่นแหละ
งั้นข้าก็ไม่รู้แล้ว
แต่ในความฝันมันน่ากลัวมากเลยนะนึกถึงแล้วขนลุก
อืม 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 เฮ้ย <laughs>
อยู่จนดึกเลย งั้นข้ากลับแล้วนะ
อ๋อเดินกลับดีๆระวังลื่น
อืม เฮ้ยโอ้วังเวงน่ากลัวโอ้ จะ ไฟดับอีกอ้าว เฮ้ย จะมีอะไรอีกเล่า อืม อืมอย่าให้
จะต้องตายในอีกเจ็ดวันข้างหน้า
งูช่วยด้วยงูยักษ์ช่วยด้วย
ไปไหนมากลับบ้านซะดึกเชียว
แหมโอ้นั่งคุยกับปู่ม้าจนเพลินน่ะ
แล้ววิ่งหนีอะไรมาฮะ
วิ่งหนีหมาน่ะหมามันไล่
โอ้ ฉันจะนอนแล้วนะพรุ่งนี้ฉันต้องตื่นแต่เช้ามาเปิดร้าน
อืม โอ้ยทำไมมันคันๆนะเนี่ยโอ้ย โอ้ยแหมโอ้ยเจ็บโอ้ยปวดโอ้ยมันแสบๆคันๆจังเลย
เจ้าจะต้องตายในอีกเจ็ดวันข้างหน้า
อืมหาย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่าเธอตื่นมาก็ถอนหายใจ
ไม่เป็นไรหรอก มีจังล่ะ
เล่นอยู่หน้าบ้านนน
เฮ้ย ถ้าฉันเป็นอะไรไปฝากดูแลมีจังและเจ้านกแสนดีด้วยนะและที่สำคัญเธอต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะ
ทำไมอยู่ดีๆถึงพูดแบบนี้ล่ะ
ก็ไม่มีอะไร ชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวฉันไปวัดก่อนนะว่าจะไปหาพระอาจารย์สักหน่อยไม่ได้คุยกับท่านนานแล้ว
ระวังงูระวังงู
งู โย วิ่งหนีอะไรเหรอโยม วิ่งหนีงูมานะพระอาจารย์ งูเหรอไหนงูล่ะ โถ่เอ้ยว่าวนี่เองโอ้ยคนที่กลัวอยู่ เรื่องผื่นที่ขึ้นตามร่างกายเนี่ยอาตมาว่ามันเป็นโรคทางกายโยมน่าจะไปหาหมอให้เขาตรวจดูนะครับเออ แล้วเรื่องที่ผมเห็นงูตัวใหญ่ที่หน้าบ้านปู่ไม้ล่ะครับ ถ้าพิจารณาให้ดีไม่มีทางหรอกที่จะมีงูตัวใหญ่ขนาดนั้นได้มีใครแกล้งโยมหรือเปล่าล่ะเนี่ย คนที่รู้เรื่องก็มีแค่ปู่ไม้แต่ปู่ไม้ก็ไม่น่าจะเล่นแรงขนาดนี้แล้วเรื่องที่มันบอกว่าผมจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเจ็ดวันล่ะครับ เราทุกคนต่างก็รู้ดี ว่าไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องตาย แต่ไม่มีใครล่วงรู้ได้หรอกนะว่าใครจะตายวันไหนดังนั้นไม่มีทางหรอกที่จะมีคนรู้วันตายของโยม ครับ
นี่เดี๋ยวคืนนี้เราไปที่บ้านลุงพรกัน
เฮ้ยไม่เอาหรอกจอยกลัวงู
ต้องไปสิจอยจะได้รู้ความจริงบูมบูมกลัวไหม
บูมบูม
<laughs> เห็นมาบูมบูมยังไม่กลัวเลย
ก็จอยกลัวนี่นา
มันเป็นหน้าที่ยังไงจอยก็ต้องไป
อืมเฮ้ยเฮ้ยกลัวเฮ้ย เฮ้ยถึงบ้านสักที เยอะเอาเฮ้ย
จะจะต้องตายภายในอีกหกวัน
เยอะ เยอะ มาอีกแล้วช่วยด้วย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 จ้า เยอะ
จอยบูมบูมเร็ว ฮึบ ฮะ เห็นงูไหมบูมบูม
มีอะไรเหรอบุมบุมอย่าบอกนะว่า อ้า บุมบุม
ระวังตัวนะบูมบูม อ๋อ
เลย
ฮะอืม
สุกเห็นไหมว่าใคร
อาจจะเป็นโมโห
แต่โมโหหายไปนานแล้วนะจะกลับมาอีกเหรอ
เอ๊ะนั่นสิอาจจะตาฝาดก็ได้
วิ่งชนเสาแค่นี้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเลย
ถ้าเป็นแค่นั้นก็คงไม่ต้องพามาโรงพยาบาลหรอก
คุณลุงเป็นงูสวัสด์นะครับ
งูสวัสด์เหรอ
ใช่ครับ
โรคนี้มันเป็นยังไงเหรอครับคุณหมอ
งูสวัสด์เป็นโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดเดียวกับโรคไข้สุกใสนะครับใครที่เคยเป็นไข้สุกใสมาก่อนก็จะมีเชื้อชนิดนี้อยู่ที่ปมประสาทสันหลัง เมื่อร่างกายอ่อนแอลงจำนวนเชื้อไวรัสก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นทำให้เป็นโรคงูสวัสด์ครับ แรกๆก็จะเป็นผื่นแดงอย่างที่คุณลุงเป็นในตอนนี้พอผ่านไปสักระยะก็จะกลายเป็นตุ่มใสๆและตกสะเก็ดภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ครับ
แล้วที่เขาบอกกันว่าพอมันขึ้นรอบตัวแล้วจะตายล่ะคะ
ไม่หรอกครับ นั่นเป็นแค่ความเชื่อผิดๆงูสวัสด์เป็นโรคเป็นแล้วหายได้เองยกเว้นแต่รายที่เป็นมากๆหรือเป็นบริเวณใบหน้าซึ่งอาจส่งผลต่อดวงตาได้ก็จะต้องรีบไปให้แพทย์ดูแลรักษานะครับ
แล้วระหว่างนี้ผมต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
ก็ไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่ารับประทานยาตามที่หมอจัดให้พักผ่อนให้มากๆอ๋อแล้วก็คอยรักษาแผลให้สะอาดในช่วงที่ตุ่มใสแตกนะครับ
แล้วโรคนี้จะกลับมาเป็นอีกไหมคะคุณหมอ
มีโอกาสเป็นได้ครับถ้าร่างกายเราอ่อนแอมากๆ
เข้าใจแล้วล่ะครับต่อไปนี้ผมจะพยายามดูแลร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอครับ
คิดอะไรอยู่เหรอสุก
คิดเรื่องโมโหน่ะยังไม่มีโอกาสได้ขอโทษโมโหเลยอะ
ไว้เจอกันก็ค่อยขอโทษก็ได้
แต่สุขมีลางสังหรณ์ว่ากลับมาคราวนี้โมโหน่ะอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้
อืม นี่เฮ้ย
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ นิจจังปัจฉลิเตสติ เมื่อถึงคราวทุกเข็นก็ควรมีสติให้มั่นนะโยมเจริญพร
อ่ะไม่ต้องตามอ่ะไม่ต้องกลัว สุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ดูแลร่างกายแค่ดูแลจิตใจแค่เนี้ยสุขจะออกมาเองอ่ะไม่ต้องตามอ่ะไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ทำใจให้ดีดูแลร่างกายให้ดีแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกายแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกาย